สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับผมนะครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับก็เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเนาะครับสรุปข่าวสั้นๆเข้าใจง่ายๆตามสไตล์พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับกับมื้อนี้เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับพี่น้องนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หัวหน้าในฝัน เพราะใส่ใจทุกรายละเอียดแม้แต่เรื่องนี้ก็ยังช่วยนะครับเรื่องอย่างน้อยนะครับพี่น้องก็คือว่าแบบนี้นะครับก็คือ สองสามมื้อมานี่นะครับพี่น้องกาผมได้ไปเห็นทาง คุณเบ้นนะครับ เบ้นเมืองศรีนะครับพี่น้องนะครับก็คือว่าเป็นแอดมินนะครับของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละครับนะครับที่คอยถ่ายรูปนะครับต่างๆให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถ่ายคลิปต่างๆนั่นแหละครับเพิ่นเป็นแอดมินนะครับเพิ่นก็ได้โพสต์นะครับในเฟซส่วนตัวเพิ่นนะครับเบ้นเมืองศรีนะครับผมนะครับเราโพสต์ว่าเข้าสู่โหมดเก็บเงินบวชประสันครับพี่น้อง หาค่ารถแห่ และหมอลำก่อนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราเห็นแบบนั้นเราก็ฟ้าวเข้าไปเม่นนะครับพี่น้องเราเม่นเลยครับว่า รถโตเกียวฟรี นะครับบ่ต้องจ้างนะครับผมประมาณนี้นะครับพี่น้องก็คือว่าง่ายๆนะครับก็คือว่าคุณเป็นลูกน้องนะครับก็คือ สีบวชนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเราบอกเลยว่ารถโตเกียวมีก็คือเราสิเฮ็ดรถแห่อยู่แล้วนะครับพี่น้องเอารถโตเกียวไปเลยนะครับไม่ต้องจ้างนะครับอันนี้คือนอกจากสิให้เงินเดือนให้ค่า จ้างต่างๆแล้วนะครับน้ำใจนะครับของเราก็มีให้อีกต่างหากนะครับ นะครับผมนอกจาก คุณเบนนะครับก็คือยังมีครูชินจังอีกนะครับพี่น้องครูชินจังนี่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราออกมาพูดเองนะครับในเฟซส่วนตัวของเรานะครับ คุณทิติวุฒิวารุณนั่นแหละครับพี่น้องนะครับก็คือเราวางซี่นะครับสรุปให้ฟังนะครับพี่น้องว่า เราได้ยินนะครับทางครูชินจังว่าสิบวชทดแทนพ่อแม่สินะครับก็คือ พอเราได้ยินมาครับพี่น้องเราก็ได้เลยลั่นวาจาเลยว่าเราสิจ้างหมอลำคณะใหญ่เลยครับไปเล่นในงานบวชให้ครูชินจัง เนาะครับค่าจ้างกับประมาณ สามแสน แต่ยังเพิ่นบอกนะครับพี่น้องว่าสิเป็นคณะใด นะครับแต่ที่แน่ๆเงินซอยงานไปจ้างหมอลำนี่ สามแสน พุ่นนี้พี่น้องเนาะครับบ่แม่นเงินน้อยๆนะครับอันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า มันสิเป็นหัวหน้านะครับก็คือว่าเป็นหัวหน้าในฝันของไผหลายๆคนเลยครับพี่น้องถ้าเขามีหัวหน้าเขาก็อยากมีแบบนี้เนาะครับนอกจากเขาสิได้เงินเดือนได้ค่าจ้างต่างๆแล้วนะครับแม้แต่ว่าเขาสิไปบวชนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวเขานะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็บ่ได้ปล่อยปละละเลยเรายังใส่ใจเลยอ่าขออภัยครับในรายละเอียดหม่องนี้นะครับว่าสิไปซอยงานนะครับซึ่งเป็นเงินที่สิจ้างหมอลำนี่ สามแสน นะครับของครูชินจังบ่แม่นน้อยๆนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังน้องๆลูกๆในค่ายนะครับถึงได้ฮักและก็เคารพผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับก็เพราะว่าเราบ่ได้เอาเปรียบคนนะครับแล้วก็มีน้ำใจให้คนตลอดนะครับบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี หรือว่าคนอื่นนะครับเฮาก็สิได้ยินข่าวมาเรื่อยๆว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับคอยช่วยเหลือตลอดนะครับแล้วนี่ลูกน้องเพิ่นเองนะครับเพิ่นบ่ปล่อยปละนะครับเพิ่นก็ตามที่ผมเว้าสู่ฟังเนาะครับพี่น้องมันเป็นเรื่องราวดีๆเป็นเรื่องราวน่าฮักน่าฮักนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังเนาะครับน้องๆนะครับสิไปบวชแล้วก็พร้อมที่สิซอยงานนะครับแล้วก็บ่แม่นเงินน้อยๆพร้อมเนาะครับพี่น้อง สามแสนพุ่นนี้ครับนะครับแล้วก็ทางของแอดมินเพิ่นเพิ่นก็สิเอารถแห่ไปซอยฟรีนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับพี่น้องเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับผมนะครับใน อี พี ต่อๆไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำเด้อครับผมนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ